สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ ขอให้สุขสุขคนมีความสุขหลายๆด้วยค่ะพี่น้องจ๋าสุขีมันเสมอมันเครือเก่าความสุขให้ลังเข่าความเศร้าให้ลังหนีเนาะค่ะพี่น้องจ๋าไปไกลๆเลยเนาะสำหรับความเศร้าความสุขก็ขอให้มันลังเข่าไหลมาเทมาสำหรับชีวิตทุกๆคนเนาะค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้พี่รัฐมาหยังค่ะพี่รัฐสิพามาอัปเดตว่าอาทิตย์ที่แล้วสองอาทิตย์ที่แล้วหรืออาทิตย์ที่แล้วบ่รู้เนาะค่ะจำบ่ได้นะสมองบ่ค่อยดีนะคะว่าพี่รัฐหว่านผักไว้น่ะมันสิเกิดบ่เนาะค่ะมาเยี่ยมชมผักของพี่รัฐสวนพี่รัฐเองอันนี้พี่รัฐทำเองปลูกเองนักเลงพอเนาะค่ะพี่น้องจ๋าบ่แม่นดอกค่ะบ่มีคนเฮ็ดให้ก็เลยเฮ็ดเอาเองเอ้าสุขสำบายดีเนาะค่ะพี่น้องจ๋าพี่รัฐก็ซ้ำอะไรก็สร้างเนาะพี่น้องจ๋าขอให้ทุกคนอ๋ออิหยังติดปาก ป๊าดอันเส้นด้ายติดปากขอให้สุผู้สุคนมีความสุขหลายๆพบพ้อพบผ่านแต่สิ่งดีๆในชีวิตไปเมืองกันว่าแปลงผักของพี่รัฐมันสิเกิดหรือยังเนาะค่ะพี่น้องจ๋าไปจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีสุภูสุคนนะคะพี่น้องจ๋ามาฮอดแล้วค่ะ แปลงผักของพี่รัฐนี่กำลังเกิดเลยค่ะพี่น้องจ๋ากำลังงามกำลังแย่งกันอุปูอีปีขึ้นเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเมืองผลงานของเราก็จะมีอ่าดอก กระจ้อนกระจ้อนดอกว่าซั่นพี่น้องจ๋าผักกาดดอกแล้วก็ คะน้าแล้วก็ ผักชีลาวเนาะค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็หอม หอมหยังเนาะหอมผักชีน่ะแม่พี่น้องผักขามป้อมน่ะเนาะพี่น้องจ๋าเวลาเราเมื่อวานใส่กัน มุนอุ้ยปุ้ยพี่น้องเอ้ยจักสิเกิดบ่เกิดเอาเกิดแล้วนี่ค่ะบางอันก็เกิดบางอันก็บ่เกิดบ่เห็นเนาะค่ะนี่ นี่ผักชีบ่เห็นผักชีลาวช่วงนี้เป็นของผักชีลาวบ่เกิดเลยเนาะค่ะ แต่ก็บ่แน่ผักชีลาวอาจจะแบบช้าแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ อ้าวอายุการเกิดของเพิ่นก็สิบ่บ่ปานใดเนาะค่ะนี่พี่รันมาอัปเดตให้เมืองเป็นไดค่ะเกิดแล้วเด้นี่เดี๋ยวมื้อนี้พี่รันสิหด อี เอ็ม จักหน่อยเนาะค่ะเนาะบำรุงจักหน่อยนะคะบำรุงเธอจักหน่อยให้เธอมีความสุขกับการกินปุ๋ยนะคะพี่น้องอุ้ย <laughs> ผลผลิตค่ะพี่น้องจ้าภูมิใจนำเสนอนะคะปลูกอิหยังก็ได้กินเนาะค่ะพี่น้องจ้าแต่ว่าพี่รัฐก็บ่ได้ห่วงเด้อค่ะพี่น้องจ้าปลูกไว้เนาะค่ะคนที่ผ่านไปผ่านมาเนาะค่ะเนาะทุกคนสามารถเอาไปกินได้เด้อค่ะเด้อบ่ได้ห่วงเด้อค่ะบ่ได้ห่วงไผมาเห็นกะงามกะเด็ดไปได้เลยเนาะค่ะคันผู้ใดว่างๆเด้อค่ะเด้อคันแม่นเห็นคลิปนี้แล้วก็หดน้ำให้พี่รัฐแน่เนาะค่ะเนาะ สำหรับการเออหดไว้สำหรับเจ้าของผ่านมาสิได้เก็บกินเด้อค่ะเด้อบ่ห่วงเด้อค่ะแล้วก็ไม่ขี้ถี่สำหรับการที่จะมาหดน้ำให้นะคะทุกคน อีหลีค่ะพี่น้องหดให้แหน่เด้อผู้ใดผ่านมาเห็นก็ได้ก็สิได้เก็บไปใส่ต้มมะมุงต้มเส้นต้มอีหยังซันตัวเกือบเบ้าแล้วพี่น้องเมื่อกี้เนาะค่ะเว้าบ่ได้เด้พี่น้องเว้าบ่ได้ไปต้มนูดเดิลนูดเดิลเนาะค่ะพี่น้องจ้าอาหารเกาหลีเด้อค่ะพี่น้องอาหารญี่ปุ่นไปประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะเอาไปใส่นี่แซ่บนัวหัวม่วนไปมือๆพี่น้องเฮ็ดไปความสุขของเฮาพี่น้องจ้าความสุขของเรา อยู่ที่ตัวเราสร้างเด้อพี่น้องเด้อคันแม่นผู้ใดบ่สร้างมันก็บ่มีความสุขเนาะค่ะพี่น้องจ๋าอย่าเอาเอ่อคำเว้าของคนอื่นมาบั่นทอนชีวิตเจ้าของแต่ละมื้อไปเนาะค่ะพี่น้องอย่าไปใส่ใจสิ่งที่เว้าบ่ดีเนาะค่ะพี่น้องจ๋าแล้วใส่ใจสิ่งที่คำพูดดีๆคำพูดอ่า มีมงคลเนาะค่ะพี่น้องเข้ามาในชีวิตของเฮานั่นแหละค่ะไปใส่ใจคันแม่นคำพูดคำใดที่ว่ามันบ่ดีเนาะค่ะพี่น้องฟังแล้วไม่สบายใจฟังแล้วโอ้ยมันคือรำคาญแท้นั่นพี่น้องก็บ่ต้องไปเอาเก็บมาใส่ใจของเฮาเนาะพี่น้องเนาะทำวันนี้ให้ดีที่สุดทำปัจจุบันให้ work มากๆเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดปัจจุบันให้เฮามีความสุขมากๆเนาะพี่น้องเนาะอย่าสิหาปัญหามาใส่ชีวิตเจ้าของเนาะพี่น้องชีวิตคนเฮาเกิดมาเด้อพี่น้องเด้อมันบ่เท่ากันเนาะแต่นิ้วมือนิ้วเท้าเฮาก็ยังบ่เท่ากันเนาะพี่น้องเนาะวาสนามันต่างกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮาสามารถเลือกที่จะทำได้เนาะพี่น้องว่าเฮาสิทำอีหยังทำแล้วให้มีความสุขกับชีวิตเนาะพี่น้องเนาะไม่ต้องมากมายพี่น้องจ๋าพอเพียงก็เพียงพอแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอ้าความสุขเล็กๆน้อยๆของพี่รัฐ ก็เป็นความสุขใหญ่ๆของพี่รัฐแหละเนาะพี่น้องจ๋าคลิปนี้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับคนที่เข้ามารับชมคลิปจนจบเด้อพี่น้องเด้อขอให้เฮ็ดอีหยังพบผ่านแต่สิ่งดีๆทำอีหยังก็สร้างเนาะค่ะพี่น้องจ๋าไหลลื่นราบลื่นไหลมาเทมาแบบว่าผ่านฉลุยเนาะทุกๆอย่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างนี่แหละค่ะที่ทำดีเนาะค่ะพี่น้องจ๋าขอให้มีความสุขมากๆเงินทองไหลมาเทมาเต็มกระเป๋าอาญาเอาไปไปฝากธนาคารนำเด้อพี่น้องเด้อมีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ